โอ้โหแข่งกันโยกแล้วครับ ใกล้เข้าเส้นชัยแล้ว โยกโยกโยก
ปริญ TV
เฮ้ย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 ไปเลย ลุย ไปเลยไปเลยไปเลย ลุยเลยค่ะ โอ้นี่ของเล่นที่บ้านโป่งนะคะ อ๋อนี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้กำลังจะลง มาเลย มาเลย มาแล้ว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 นี่ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ ไปลุยต่อลุยต่อ อยากสไลเดอร์ไหนลุยต่อเลยค่ะ ไปปีนขึ้นอันเดิมเหรอ ไปไหนมีบันไดขึ้น โอ้โหปีนเขาปีนเขาขึ้นเกาะแน่นๆนะ โอ้โห มีทางมีบันไดอยู่ใกล้ๆไม่ยอมขึ้น ปีนเขาขึ้นนะซะงั้นน่ะ <laughs> ไปเลยเลยเลย
ป้าแม่ไปซื้อของเล่นให้ฉีดนะฉีดมือน้องก้าฉีดมือ
นี่ของเล่นที่บ้านโป่ง ก็โอเคนะ ใหญ่ละ เอาลายสไลด์เลยโอ้โหพี่เขา โหนรอเลยอ่ะ ไปไปอยากขึ้นตรงไหนเอาเลยค่ะ เอาปีนขึ้น ไหวไหมปีนขึ้นไหวไหม เนี่ยสไลด์นี่สไลด์เล็กๆ <laughs> ไปไปขึ้นไหนอีก มันมีอีกนี่ เอออันเนี้ยเนี่ยขึ้นมาแล้วเจอเลยสีแดงอันเนี้ย โอ้โหมีบันไดอยู่ใกล้ๆไม่ขึ้นน่ะต้องปีนขึ้นน่ะ เด็กอะไร เป็นคลื่นนะ ตืดตืดตืด ล่วงนะดีๆนะ ไอ้ ดืดตืดก็เป็นคลื่น เดินข้ามไหวไหม ไม่ถึงใช่ไหม เอ้ยระวัง <laughs> โอ้โหไม่แตะพื้นเลยอ่ะ ปีนขึ้นนะคะกำลังปีนขึ้นนะคะ นี่ อยู่นี่ ว้าว ค่อยๆขึ้นนะไม่ต้องรีบนะขึ้นไม่เหมือนชาวบ้านอีกแล้ว วัว ล่วงหลังเอาขึ้นมาขึ้นไปขึ้นให้สุด อย่านั่งแถวนี้เข้าไปลึกๆ ไปเลย นี่เหรอ โอ้โหพี่สุดนี้สุดยอดเลยอ่ะนี่ ปีนเพื่อให้ปีนสไลเดอร์ลงมา
จริงๆแล้วนั่นคือประธาน
บันไดขึ้นไม่มีไม่ขึ้น
มันก็คือบันได
อ๋อ เหรอสูงอันเนี้ย โอเคโอเคอ่ะไปลุย มาแล้วมาแล้วรีบออกมารีบออกมาเดี๋ยวเพื่อนลงมา ม้าหมุนนะคะม้าหมุน ม้าหมุนต่อเลยเอาปัน ไหวไหมปันไหวไหมมีแรงไหม อึดชึง อึดจึงอึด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  อ่ะเดี๋ยวป้าช่วยปั่นด้วยอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว เกาะแน่นๆนะคะ ไปแล้ว อึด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  โหอันนี้ลื่นอันนี้ลื่น ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย ลงมาหัวหมุนเลยมั้งเนี่ย ตืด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 เลย ไป เบรก เอาไม่หยุดป้าไปแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวก็หยุดค่ะ เอาไม่หยุดป้าไปดีกว่า อ่ะมาหยุดละลง เอาไหนต่อ เออ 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 เอาโบกมือหน่อยดิ แล้วฝั่งนี้ใครนั่งอ่ะดูดิ อ้าวป้ายกโยกเองเลย <laughs> ป้ากดเองเลยอ่ะ นี่ อือ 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 โอเค ปีนขึ้นเลย อึ๊บ โอ้โหปีนขึ้นเองได้แล้วอ่ะเดี๋ยวนี้โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกโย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 ก รถวิบากซิ่งซิ่ง ตึ้งตึ้งดึงดึงโอ้โหเจอทางคูขาครับเจอทางคูขาโอ้โหโยก นักซิ่งประจำหมู่บ้าน ไม่ใช่ รถวิบากโยก โยกโยก โยกโยก เจอทางคูขา โอ้โหจะเข้าแล้ว โอ้โหแข่งกันโยกแล้วครับ ใกล้เข้าเส้นชัยแล้ว โยกโยกโยก โอ้โห สุดยอดเลยแข่งกันโยก เอาละโอเคเหนื่อย โอเคก็สนุกสนานนะคะวันนี้เดี๋ยวกลับบ้านไปกินข้าวนะโอเคค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องปริญ TV ด้วยนะคะ บ๊ายบาย